เรียบร้อยจากต่อพี่ผู้ชายคนนี้ต่อเลย
ไปสองวันเท่าไหร่นะกุ้งครับ
กุ้งจัมโบ้
อาลัน
โอ้โห
จัมโบ้แปดร้อยบาทกับจัมโบ้แปดร้อย
ใหญ่มาก
กี่ตัวกิโล
อาลันของพี่แม่หอยหวานสองโล
ฮะดูดิ โอ้โห
เอามาคนเนี้ยเอา
อันนี้โลเท่าไหร่นะคะ
ซีนแล้วแปดร้อยฮะซีนแล้วแล้วไม่รู้ยังไม่ได้เช็คของเลยซีน
แปดร้อย
แต่ร้อยก็ตัวเล็กกับตัวใหญ่
แล้วอ่ะ ปูสองโล เนี่ยหนูบอกแล้วว่าอย่าพึ่งซีนแม่
ไปเดิน เดินดูก่อน เอ้าปิดไปหมดเลย พี่เขาถามอะไรนะ เก่าไหม
ประธานน่ะถ้าเป็นโควิดกันเยอะยังจะไปอีก
อันนี้หอย
ไปจริงๆเลยไม่มีใครก็ไปกันเนาะ
เอานี่ไหมน่ากิน
ดีร้านหมูเนี่ย
สามเจ็ด
อะไรกินได้น้องก็มาดูกันก่อนเลยจ้าทำสุกให้ได้เลยนะคะกุ้งเป็นปูเป็นมีนะจ๊ะหมึกกล้วยหมึกหอมมีนะจ๊ะหมึกหอมมาใหม่ๆอันนี้หมึกเอ่อไออัน
อันนี้หอยอะไรคะเนี่ย
หอย
นี้หอยกระโดดอะ
โอ้ที่เจอมุกไหม
หอยชักตีนนะคะ
กิโลเท่าไหร่ครับ
เจ๊ร้อยอะไรร้อยยี่สิบบาทจ้ะ
เอาไปย่างกินนะ
ใช่ค่ะ
หรือไม่เอาดิ
เอาไหมคะ
เอาไหม
เอาโลนึง
เอาโลหนึ่งค่ะ
เอากิโลละตัวหนึ่ง
เอา
ขอเจ็ด
เอาทำต้มยำอะค่ะ
ขอเจ็ดแล้วสับให้ด้วยนะสับหัวให้ด้วยนะฮะ
ปลากระพงแดง
กระพงแดงเท่าไหร่ครับไม่จะเอากระพงแดงเอาพอแล้ว
เขา เขียดขูดไปแล้ว
พูดไปแล้วเออเอาเก๋าแหละ
เออ
ต้มยำปลาเก๋า
ต้มยำปลาเก๋า
โลครึ่งก็สามร้อยกว่าบาทก็โอเคสามร้อยเจ็ดสิบนี่แหละที่ว่าจะอร่อยซื้อเครื่องต้มยำซื้อเครื่อง
และอันนี้อ่ะ
เหมือนกันเนี่ย
อ๋อ แต่ตัวใหญ่เหรอ
ตัวใหญ่กว่า
อ่าปลาจาระเม็ดอ่ะแล้วเมื่อวานเราซื้อปลาอะไรไป
แล้วปลาจาระเม็ดเหรอ
แต่เกล็ดมันคนไม่เห็นเหมือนกันเลยอะ
อยู่
เออหนีหน่อย ปลาจาระเม็ด อ๋อ
อะไรกับโอ้เขาอะไรก็ไม่ได้อ๋อยับของตัวหาพันว่าอะไรวะหาพัน
อะไรเหรอ
ห้าพันกินร้านเหลาเนี่ยใช่แต่ว่ายน้ำอยู่เลยตัวเท่านี้แหละนึ่งซีอิ๊ว
เก่าไหม เก่าไหม
อ๋อช่างมาแล้วนะไม่ต้องช่างนะเอาวางไว้เอาวางไว้เดี๋ยวไป
อืม
เขากินหัวด้วยใช่ไหม
หัวเนี่ยอร่อยเนี่ยตัวอร่อยเลยแหละ
เหรอ โหหน้ามันก็เหมือนปลาบูเหมือนกันเนาะ
เหมือนกันนะเนี่ยปลาบูก็แพงนะปลาบูถ้าเปิด
หน้าตาเหมือนปลาบูเลย
ปลาบูเป็นปลาน้ำจืดใช่ไหม
ปลาน้ำจืด
ค่ะ
มีตังค์มาทอนบ้างเถอะ
ไปดูเขาเอาถ่ายดูใกล้ๆดิ
เออไม่ต้องทอน
เอาที่เขาทำ
นี่ไงหนูก็ถ่ายอยู่เนี่ย
เออดูเฉย
เนี่ย โอ้โห
อ่าหนูเรียกตังค์เมื่อกี้
สดเลย
ๆเนี่ยสวย
เฮ้ยปูหนีปูหนี
นี่ปู
ปูยังไม่ตาย
อย่างลูกปูนี่
เยอะอยู่นะ
หนีไปขึ้นรถแล้ว
เอ๊ะใครนะ
ปูนี้เขาโลเท่าไหร่ล่ะคะ
ไม่ได้ถามเขาเลย
ปูโลเท่าไหร่ล่ะคะ
อันไหนจ๊ะ
ตัวที่พี่จับอยู่อะ
อันนี้สามร้อยเจ็ดสิบอันนี้สี่ร้อยยี่
โอ้
ก็เลย
อืม
ไม่ได้
ถูกเนาะ
มาสี่ร้อยได้
หนูไปดูปูดีกว่า
เอา
นี่เพิ่งมาเลยใช่ไหมคะเนี่ย
จ้ะ
ตังค์ไม่พอ
นี่ตัวใหญ่ไหม
ได้แล้ว
อืมเปิดเอา
ไม่ใหญ่
เอาทั้งโลไปด้วยเนี่ยเพิ่งมาใหม่ๆนะ
เอามามาสดๆใหม่ๆเลย
เออมันไข่ไหมคะ
ไข่ไข่ดีนะตัว
พี่พี่บอกนั้นนั้นหนูกิโลหนึ่ง
ไข่ไข่ไข่
อะไรปู
ปู
เอาดิหนูเอาเลือกเอาไข่หรือไม่ไข่
นก
เอา
เอานั่นมา
เอาโลนึงอะค่ะ
อืบเอาเบอร์ใหญ่เนี่ยนะ
จ้ะเลือกไข่ให้หนูได้ไหมอะ
โอ้ต้องไข่เลย
หรือว่ายังไม่ไข่
อ้าวลาว่าจะไปช่างลืม
ก็จะบอกตัวกระปิ้งใหญ่เป็นลูกอันนี้ตัวผู้
เอา ถุงลูกไหม โอ้ยดูอันนี้ตัวที่
ถ้าอย่างนี้ตัวเมีย
โลเดียว
นู่นนู่นเอาแบบนู้นอ้าวหนูเอาตัวนู้นอะ
เนี่ยเหรอ
ตัวผู้เปล่าจะ
นั่นแหละ
อันนี้ตัวผู้
ไข่แล้ว
เหรอ แล้วไอไอ
เอาละกระเจง
หนูก็เลือกไม่เป็น
เอาได้โลเลย
แต่หนูอยากกินตัวเนี้ย
เออ ก็เอาไปสักตัวไง
เอาไปเลยหนึ่งตัว
แล้วก็ตัวเมียนะ
จ้ะ
หนึ่งสองเออสาม
โอ้โห ถ้าตัวผู้กล้ามมันจะใหญ่อะคะ
สี่ จ้ะอ่ะหนูช่างให้ป้าหน่อย
หนึ่งโล พอดีเลยเหรอ
โอ้พอดีเลยพอดีเลยถ่ายหลักฐานไว้เลย ใส่น้ำแข็งน็อกไปเลยนะ
จ้ะใส่ให้เลยจ้ะ
เลย
สี่ร้อย
ถูกเว้ยถูกก็หกร้อยเลยเยอะแล้ว
โอ้แปดร้อยจ่ายให้หน่อย
นี่กำลังจะจัด
เอาอะไรอีกอย่างหนึ่งกุ้ง
แต่ว่ากุ้งเป็นปะเนี่ย
ไม่นานไม่ลูกเอาละห้าสิบของแม่น้ำ
ทำเป็นเป็นไปเลยไม่งั้นเรากุ้งหัวไข่
เอา
อยากกินกุ้งทะเล
ไปกินทะเลอ่ะ
กุ้งไงไอ้ดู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 อร่อยมากเลยน่ะน่ะ
อันนี้ก็
นั่นน่ะหวาน
อันนี้ต่างกับอันนี้ยังไงคะ
มัน
ต่างที่ไซส์ลูก
อ๋อ
ยี่สิบตัวโล
เอาตัวใหญ่อ่ะ
อันนี้เหรอ
อ่า
อันหนูเอาอันนี้
เอาตัวใหญ่
เอาตัวใหญ่
เอาโลนะ
กินให้ชื่นใจไปเลย
เอาโลนึง
หอยนางรม
กลางลมไม่มีเลย
อ่าถุงเล็กอ่าถุงเล็กร้อยห้าสิบถุงใหญ่สองร้อยห้าสิบ
โอ้ใหญ่มากเลยอ่ะ
อืมตัวใหญ่ๆทั้งนั้น
หอยเชลล์ยังไม่แก่ไม่มีเหรอ
ไม่มีหอยเชลล์ไม่แกะไม่ได้หรอกมันมีแต่ดิน
มันล้างยากนะพี่
ช่วงนี้ ช่วงนี้เลยไม่ค่อยมีคนเลยเนาะ
นั่นแหละเนี่ยมีฝาให้ทำให้สะอาดสะอาด
เงียบมากเลย
ใช่ไหม
แล้ว
เงียบ
ปกติหนูมานี่
เนี่ยเนี่ย
ร้านค้าเต็มอ่ะ
อันนี้ลง
วันหยุดเนี่ยแหละวันที่มีคนเยอะแต่ไม่ได้มีคนเลย
หนึ่งโล พอดีไหมคะ
กำลังจะไปหยิบแผงให้หน่อย
เอาแถมก็ได้นะ
จ้า
แถมเลย
เออ
จ้ะ
แถมนี่แล้วกัน
แถมอะไรก็ได้จ้ะ
เออตัวใหญ่เนี่ย
จ้ะ
มีเอาเครื่องเอาพร้อมเครื่องนะเป็นร้อยห้าสิบ
เอาเครื่องด้วย
ยังไม่พออีกอะ
มันไม่หิวโรงงานทุ่มมันกินแล้วไม่ค่อยกินแล้วแต่มันไม่ได้ไปไหน
ก็ไปขายเดี๋ยวค่อยไปนับ
อ้าวเดี๋ยวจะสิจะได้เปิดน้ำกันที่ไป
เดี๋ยวน้ำไปใส่แล้วปูตายหมดเลย
ใครอ่ะ อ๋อ น้ำเยอะไปเหรอ
น้ำจืด
ตามันดู
อ๋อน้ำจืด
ตามันดูน้ำออก
ใส่แล้วก็อยู่ที่กันตรงได้พอแล้ว
แต่หอยแมงภู่เจ็ดสิบเลยเหรอคะ
เจ็ดสิบสามโลสองร้อยอ้วนนะเนื้อแบบนี้เลย
พอแล้วหนูพอแล้ว
เหรอ
ให้ให้ให้หนูลองกินสักโลนะพ่อบอกพอแล้ว
เหลือทุกรอบ เหลือทุกรอบ กินกัน
ให้หนูลองกินสักโลพ่อบอก ไปทันก็เหลือ ลองไปสักโลติดใจ
ปลาแล้ว ปลากุ้งปูคนสามคนเอง
จะติดใจหอยตัวน้องอะไรป้าจ๋าทำไปก่อนนะคะ
เกินพิกัด
หอยสวิตเซอร์แลนด์เลย
ปูเป็นตัวใหญ่เลยนะคะ.